อยู่ตรงไหนเนาะตรงนี้ ยัดไม้เลย บอกเลยว่ายัดไม้ อ๋อลาย โอ้โหมันจัด เรียบร้อยเลย Holy cat เอ้ากระตุกนะ กระตุกอะไรอ่ะ โอ้โหผมนี่แม่งลุ้นจนมือสั่นอ่ะทุกคนผมไม่ได้เล่น killer นานผมเก่งมาก บอกเลยว่ามันจัด เราไล่เอามันอย่างเดียวเลย <laughs> ผมไม่ได้เล่น killer แล้วมันขนาดนี้มานานมือแม่งสั่นเว้ยทุกคน เฮีย บอกตรงๆ เดือด โอ้กระตุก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  เอา ไม่ได้วะ 3 2โอ้โห อีกนิดเดียว มันจัดมาเลย Holy Cat มาให้เราใช้เสาขาวก่อนมา โอ้โหหมดพอดีว่ะอันสุดท้าย พอไบค์มันทำ hug tech ไว้ได้มันไม่ได้ว่ะทุกคนมันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวกลับไปเหยียบเครื่องก่อนนะ อ้าวอดัมว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวเหยียบเครื่องนี้ก่อน มันจัด บอกเลยว่ามันจัด วางไอ้นั่นระเบิดเร็วไป เสาขาวเราอยู่ตรงนี้ น่าจะได้มั้ง ทำไมเครื่องล็อกวะ Deadman Switch ผมทำงาน ปล่อยไปนะ เดี๋ยวผมขอใช้ครอบตรงนี้ก่อนไม่ได้ โอ้โหเกือบไป ต้องมีคนล้มหนึ่งคนแน่นอน น้องเคสยังไม่โดนเสาขาวใช้เลย เลือดอยู่ทางนี้ ทางนี้ อาดามเรียบร้อย ฮิวกันเสร็จ ตอนสองคนอยู่ตรงนั้น วิ่งตัดไม่ไปช่วย บังคับตกเฟส เรียบร้อยตกเฟสแล้วเราไปเคลียร์เครื่อง เขาปั่นแน่นอน พอทำงานแล้ว โอเคสวย คนนี้น่ามีเดทัส ไม่มี มี ว่าแล้วว่าต้องมี เคสหนีไปทางโน้น เห็นรอยเท้าแดงๆแวบหนึ่งตรงนี้ ชิดไปหน่อย ไปไหนไม่ได้แล้ว จบ เอ้ย มันลุ้นจัดเล่นไบเนี่ยมือผมสั่นจริงนะตอนแรกผมเล่นลวนมากเลย ไปทางนี้ โอเค คนจีนปะ เครื่องแค่นี้เลย เครื่องโดนพอปไปแล้ว เครื่องนี้แม่งจะเหยียบไม่ได้แล้วนะ มา พ่อหนุ่ม แขวนซ่า เจอท่อก่อนด้วยโคตรดวงเลย ปล่อยหนึ่งปล่อยหนึ่งปล่อยหนึ่ง เนี่ยนะ shoulder tech เราใช้ไหล่กระแทกเนี่ยมันจะหันหน้าไปทางที่เราจะไปต่อได้ คนดูนะ เห็นนะ บางคนใช้อันนี้ไม่เป็นนะครับเวลาหันไปเนี่ยมุมกล้องมันไปอยู่ตรงนี้เว้ยคุณจะไปต่อในยากนึกออกปะคุณจะพุ่งอะไรเงี้ยแล้วจะชนนี่ปึ๊บเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับให้ชนประมาณนี้ปึ้งแล้วไปต่อเลย ดูนะ เห็นนะ เห็นนะ อย่างเงี้ยผมจะไปต่อแล้วเห็นนะ อย่างเงี้ยเป็นทางเดียวกับที่เราจะไปต่อเงี้ยได้ เรียกแฮร์ฟอร์ซัมเมอร์ ลีออน is die <laughs> GG ครับผมพิมพ์ผิดโอเค นะอย่างที่บอกว่าเราเป็นเมนไบ ได้ด่านไม่ดีผมไม่ค่อยใช้อ่านออร่าอยู่แล้วไอ้พวกบาร์บีคิวอะไรเอ่ยเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมผมใช้ sense เกมเอา